สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสุสานเนอร์วาน่าเมมโมเรียลพาร์ค ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่สถานที่เก็บอัฐิ แต่ยังเป็นสถานที่แห่งความสงบสุข และความเคารพต่อบรรพบุรุษของเรา หนึ่งในจุดเด่นของเนอร์วาน่าเมมโมเรียลพาร์ค คือการออกแบบที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งได้รับการออกแบบให้ผสมผสานระหว่างธรรมชาติและสถาปัตยกรรมอย่างลงตัว เพื่อให้ทุกครอบครัวที่มาเยือนสามารถสัมผัสได้ถึงความสงบและความเคารพ ที่นี่ยังมีช่องเก็บอัฐิที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ให้เหมาะสมกับทุกความต้องการของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บอัฐิแบบเดี่ยว ช่องเก็บอัฐิแบบคู่ ทุกช่องถูกสร้างขึ้นมาด้วยวัสดุคุณภาพสูง เพื่อความคงทนและความสง่างาม นอกจากนี้สุสานเนอร์วาน่าเมมโมเรียลพาร์คยังมีบริการที่ครบครัน บริการทำความสะอาดช่องเก็บอัฐิฟรี เปิดบริการบทสวดมนต์ทุกวัน และการจัดตกแต่งเพื่อให้ดูดีอยู่เสมอ ข้อแตกต่างที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ที่นี่มีพื้นที่กว้างขวาง และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย ทำให้ครอบครัวสามารถมาเยี่ยมชม และทำบุญได้อย่างสะดวกสบาย รวมถึงมีระบบรักษาความปลอดภัยที่มีมาตรฐานสูง เพื่อให้ท่านมั่นใจได้ว่า ช่องเก็บอัฐิของครอบครัวจะได้รับการดูแลอย่างดี สุสานเนอร์วาน่าเมมโมเรียลพาร์ค บ้านบึงชลบุรี เป็นสถานที่ผสมผสานความงดงาม และความสงบสุขอย่างลงตัว ด้วยบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ที่นี่ไม่ใช่แค่ที่เก็บอัฐิ แต่ยังเป็นสถานที่ครอบครัวได้ระลึกถึงบรรพบุรุษด้วยความรักและความเคารพ